สวัสดีครับนักเรียนวันนี้นะครับเราก็ มาเรียนรู้คำศัพท์เหมือนเดิมนะครับคำศัพท์ที่เกี่ยวกับภาษาไทยอ่าวันนี้ ครูก็จะพาทบทวนเหมือนเดิมนะครับคุณครูจะพาทบทวนเกี่ยวกับเรื่องคำศัพท์นะคำศัพท์ บางคำบางประโยคนะครับที่ เราจะต้องมาทบทวนนะครับทบทวน สลับหรือนะครับหรือดูเสียงของคำที่เรานะครับคำบางคำที่เรายัง สะกดที่เรายัง ผสมนะผสมคำที่ ยังมีติดมีขัดบ้างแต่วันนี้นะครับเราก็มาทบทวนกันเหมือนเดิมนะนะครับเรามาทบทวนกันเหมือนเดิมอ่ะเราไปดูคำแรก นะครับ คำแรกมีคำอะไรบ้างคำว่านะครับคำว่าเกลือ อ่า กรอนะครับกรอเอือเกลืออ่า กรอเอือ เกลือ กรอเอือเกลือ คำว่าเกลืออ่าตัวสะกดนะครับตัวสะกด จะออกเสียงอ่าจะออกเสียงด้วยกรอ อ่าจะออกเสียงด้วยกรอ สองตัวพยัญชนะคือตัวกอไก่ กับลอลิงนะครับ เป็นพยัญชนะ อ่าเป็นพยัญชนะ นะครับส่วน สระนะครับสีแดง อืม นะครับสีแดงเป็นสระ อ่าเป็นสระ จึงประสมคำเป็น คำสะกดว่า อ่าประสมคำแล้ว ประสมคำอ่าอย่างเช่นก รอเอือเกลือ อ่านว่าเกลืออ่าเห็นไหมครับคำว่าเกลือ สะกดด้วยอ่าตัว ตัวพยัญชนะจะมีคำว่า ตัวกอกับตัวรออ่าฟังดูเสียงดีๆเวลาสะกดกอรอเอือเกลือ อ่านว่าเกลืออ่ามีทั้งสะกดด้วยตัวกอตัวรอ และสระเอือนะครับ คำต่อมานะครับ เก้าอี้อ่าเก้าอี้ กอเอากาไม่โท เก้า อ อีอีไม้โท อี อ่านว่าเก้าอี้อ่า นะครับดูคำแรกก่อนคำว่าเก้ากอเอาเกาไม่โทเก้า อนะครับออีอีไม้โทอีรวมคำเป็นเก้าอีนะครับเก้าอี อ่า อ้าว เราดู คำนี้ซะก่อนนะครับอ่าคำนี้ซะก่อนอ่ะ อ้าวกอนะครับ กอไก่พยัญชนะแรกก็คือกอไก่เป็นพยัญชนะ ชนะ นะพยัญชนะ นะครับส่วน สอง ตัวนี้คือ สระ เอานะครับสระเอาเป็นสระ สระนะครับเป็นสระ นะครับ และ สีเขียวคือวรรณยุกต์ อ่าวรรณยุกต์ อืมอ่าเราแยกไปพร้อมกัน อ่าต่อมาคำว่าอี นะอ๋ออี อีอันนี้เป็น พยัญชนะ อ่าตัวนี้เป็นสระ นะส่วนนี้เป็น วรรณยุกต์วรรณยุกต์คือเสียง เสียงอะไรครับ เสียง เสียงโท นะยุกต์ อ่าวรรณยุกต์เป็นเสียงโท รวมคำแล้วเป็นคำว่าเก้าอี้ กอเอาเกาไม่โทเก้าอ อีอีไม่โท อี อ่านเป็นแล้วคำว่าเก้าอี้นะครับ ต่อมาคำต่อมานะครับ เกราะอ่า เกราะ เกราะนะครับเกราะ กรอออกกรอกรอออกกรออ่าเห็นไหมครับกรอออกกรอ อ่า สองตัวนี้อ่ะเรามาแยกคำเลยอ่า เรามาแยกคำอ่าเรามาแยกคำนะครับ พยัญชนะตัวนี้เป็น เป็นสระ สีแดงเป็นสระส่วนนี้เป็น พยัญชนะ นะพยัญชนะ รวมคำแล้ว รวมคำแล้วอ่าเดี๋ยวคำนี้เป็นกี่คำครับหนึ่งคำ กี่พยางค์เอ่ยกี่พยางค์ นะครับกี่พยางค์ กี่พยางค์กรอออกกรอหนึ่งพยางค์ อ่าหนึ่งพยางค์ตัวนี้อ่าย้อนกลับมานะครับตัวนี้เก้าอี้ หนึ่งคำ เก้าอี้เก้าอี้เป็นกี่คำครับ สอง พยางค์ อ่า ย้อนกลับแป๊บนึงนะครับ สมาเกลือ เกลือก็หนึ่งคำ เกลือหนึ่งคำก็หนึ่งพยางค์ โอเคครับ ย้อนกลับมา กรอบต่อมาเกิด เกิดนะครับกรอเออดอเกิด กรอเออดอเกิด นักเรียนคิดว่าตัวไหนเป็นตัวสะกดนะครับนักเรียนคิดว่าตัวสะกดคือสีน้ำเงิน อ่าพยัญชนะสี ดำอ่าเริ่มแยกได้แล้ว สองตัวนี้เป็นสระ นะสระ เกิดกอเออดอเกิดหนึ่ง คำ หนึ่งพยางค์ นะหนึ่งพยางค์นะครับ เกิด คำต่อมานะครับสะกดอย่าลืมนะครับตัวสะกดตัวสะกดเป็นตัวดอ พยัญชนะตัว กอ นะครับตัวกออ่าตัวกอนะครับ อ่าตัวกอไก่อ่าตัวกอไก่ คำต่อมานะครับคำต่อมา คำว่า เกี่ยว เกี่ยวอ่าเกี่ยว กอเอีย วอเกี่ยวไม้เอกเกี่ยว อีกรอบครับกอเอีย วอเกี่ยวไม้เอกเกี่ยว อ่ะเรามาดู มีตัวอะไรบ้าง อันนี้วรรณยุกต์จำได้อย่างแม่น วรรณยุกต์ วรรณยุกต์เสียง เอก นะครับต่อมาสระ นะครับสระ สีแดงสระ วอแหวนเป็นตัว สะ อ่าสะอะไรครับ สะกด สีดำเป็นพยัญ ชนะ นะครับวันนี้ ฐานรองของครูไม่ค่อยดีเท่าไหร่อ่าขออภัยนะครับ อ่า เกี่ยว นะครับเกี่ยว กอเอีย วอเกี่ยวไม้เอกเกี่ยว รวมเป็นกี่คำครับหนึ่งคำ หนึ่งคำหนึ่งพยางค์ อ่าหนึ่งคำหนึ่งพยางค์อ่าหนึ่งคำหนึ่งพยางค์นะครับ อ่าขออภัยผิดพลาดทางเทคนิคเล็กน้อยนะครับ ต่อมาคำต่อมานะครับ แก่ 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 นะครับกอแอแก่ไม้เอกแก่ อ่ามีทั้งวรรณยุกต์ อ่าวรรณยุกต์นะครับวรรณยุกต์ตัวนี้สระ ตัวนี้พยัญชนะ นะครับพยัญชนะ อ่า รวมเป็นพยัญชนะตัว พยัญชนะก็คือตัวก สระคือสระเอวรรณยุกต์คือเสียง ไม้ ไม้เอกนะครับไม้เอกไม้เอกอ่าหรือไม้เอกอ่าไม้เอกสะกดอีกรอบก เอ แกไม้เอก แก รวมเป็นหนึ่งคำ หนึ่งพยางค์ อ่าเริ่มแล้วครับเริ่มพอเข้าใจกันแล้วนะครับคำต่อมา แกง กอแอ งอแกงอีกรอบครับกอ แอ งอแกงอ่าแกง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  แกงมี อะไรเป็นพยัญชนะตัวกอไก่หรือเสียงกอ ตัวสะกดคือตัว งอหรืององู สระคือสระ เอ เขียนเลยครับเป็นพยัญชนะ อันนี้สระ อันนี้ตัว สะกด อ่าอันนี้หนึ่ง คำหนึ่งพยางค์ นะครับอ่าเก่งจังเลยครับอ่ะคำต่อมานะครับคำต่อมา แก้ว นะครับแก้ว แก้วอ่าก ก แอ วอ แก้วไม้โท แก้ว ดุกเป็นกี่คำหนึ่งคำ กี่พยางค์ครับ หนึ่งพยางค์ อ่า วอแหวนเป็นตัว สะกด อ่าสระคือ ตัวสีแดงคือสระ เอ วรรณยุกต์เสียง โท วรรณยุกต์ นะเห็นไหมครับนักเรียนเริ่มแยกออกได้แล้วรวมเป็นหนึ่งคำหนึ่งพยางค์ นะครับสะกดอีกรอบก เอ ว อ่ะกเอว แก้วไม้โทแก้วก เอนะครับก ก เออ๋อไม่ใช่ขออภัยก กแอวแก้วไม้โทแก้วนะครับขออภัยด้วยก แอวแก้วไม้โทแก้วแก้วนะครับขออภัยนะครับแก้วนะเห็นไหมหนึ่งคำกี่พยางค์ครับสอง ขออีกรอบนะครับขออีกรอบก กแอลวแก้วไม้โทแก้วอ่าขออภัย <laughs> เสียงคุณครู คำต่อมานะครับคำต่อมาก เอ แกก เอแกนะครับไม่มีรูปวรรณยุกต์เห็นไหมครับเพราะมีแค่พยัญชนะกับสระสระเอ สระเอเอนะครับสระเอ สระนะสระและพยัญชนะ อ่าหนึ่ง คำ นะครับ หนึ่งพยางค์ อ่าหนึ่งพยางค์เห็นไหมครับ มีแค่พยัญชนะกับสระอ่าก็เลยสะกดเป็นก เอ เกอ่าโอ้ไม่ใช่ก ก เอ เก นะก เอ เก อีกรอบครับก เอ เก ก เอ เก นะครับขออภัยช่วงนี้คุณครูไม่ค่อยสบายนะครับ คำต่อมานะครับ ขนขออุนอขน ขออุนอขนนะครับ เป็นอะไรครับ พยัญชนะเป็นตัวขอตัวสะกดเป็นตัวนออ่า สะกด อ่าสะกดนะครับ อันนี้พยัญชนะ วันนี้รู้สึกว่าพูดผิดเป็นหลายคำนะครับเห็นไหมครับว่ามันเป็นประโยคที่ซ่อนรูปอ่า ขออุนอ ขน ขออุนอขนหนึ่ง คำ นะครับหนึ่งพยางค์ นะครับอ่าวันนี้นะครับ สิบคำ แต่วันนี้จะเป็นการฝึกนะครับฝึกคำศัพท์นะครับฝึกคำศัพท์วันนี้ฝึกคำศัพท์ให้นักเรียนนะครับคัดตั้งแต่คำที่หนึ่งถึงคำที่ยี่สิบนะครับแล้วให้นักเรียนฝึกอ่านอ่าฝึกอ่านให้คุณพ่อคุณแม่ฟัง นะครับฝึกอ่านให้คุณพ่อคุณแม่ฟังแต่ นะครับลายมือให้นักเรียนคัดสวยๆแล้วมาส่งคุณครูนะครับอันดับแรกเหมือนเดิมอย่าลืมวันที่ อย่าลืมวันที่นะครับแล้วก็ นักเรียน เขียนคำศัพท์นะครับเขียนคำศัพท์คำที่หนึ่งถึงคำที่ยี่สิบนะครับเสร็จแล้วให้นักเรียนขีดเส้นใต้นะครับขีดเส้นใต้แล้วก็เขียนชื่อตัวเองนะครับแล้วให้คุณพ่อคุณแม่ถ่ายส่งอย่าลืมนะครับรูปในการเรียนและในการทำแบบฝึกหัดนะครับแล้วก็ รูปแบบฝึกหัดนะครับเอามาส่งคุณครูเท่านั้นนะครับขอให้นักเรียนสู้ๆและฝึกทบทวนนะครับคำศัพท์ตั้งแต่คำที่หนึ่งถึงยี่สิบนะครับและคำที่คุณครูสอนมาถ้าผิดพลาดประการใดคุณครูก็ขออภัยไว้ณโอกาสนี้นะครับวันนี้ในรายวิชาภาษาไทยก็ จบการบรรยายแล้วขอให้นักเรียนทำแบบฝึกหัดอย่างสนุกสนานนะครับวันนี้ก็ขอกล่าวคำว่าสวัสดีครับ